มาแล้วครับการรอคอย Polaris RZR ตัวนี้เป็นหัวฉีดปี สองพันแปด นะครับ สองสูบ ตัวนี้บอกเลยว่าหายากอีกหนึ่งคันนะครับ สีเดิมนะครับ ก็มีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ ยางเขาบอกเปลี่ยนใหม่แล้วเนี่ยครับ ก็เปลี่ยนจริงๆ นี่ดูขอบยางครับ อันนี้เราให้ดูสดๆเพียวๆนะ ไม่ได้ล้างเลยเพิ่งลงจากรถขนส่งเมื่อสักครู่นี่เองนะ เป็นยังไงบ้าง ตัวนี้ไม่มีหลังคามา ไม่มีหลังคา แต่สีได้สีเดิมนะครับ สีเขียวขี้ม้า นี่ Polaris สติ๊กเกอร์นะครับ ของเดิมจากศูนย์เลย กันชนก็เหมือนจะมีทำสีมาแล้วนะครับ ดูโช้คก็เดิมนะครับ เดิมหมดเลย ดู จากที่มองนะครับ จากที่มองทั้งหมดเลย เอ่อโครงเนี่ย ไม่ผุเลยนะครับ ไม่มีผุเลย รถรถปี สองพันแปด ไม่ผุจริงครับ มาดูกันลองลองเจาะดูครับ นี่ไม่ได้ล้างนะ ให้ดูเรียวๆเลย เนี่ยดูใกล้ๆก็ได้นะ ไม่มีผุ ดูดูหลังครับดูหลังนี่ เครื่องยนต์นี่ ดูเครื่องครับ นี่นะครับ เป็นเครื่องสองสูบเรียง ท่อนะครับ ท่อเดิมเลยนะครับ เดิม นี่โช้คเดิม ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ถือว่าสภาพสมบูรณ์มากๆนะฮะคันนี้ ยางใหม่สี่เส้น เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันครับ เป็นยังไง สองที่นั่ง ตัวนี้ครับมีไว้ทำไม มาดูกัน ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเอ่อเอาไว้เก็บของหรือเปล่า อ่า ตัวนี้ โอ้โห เดี๋ยวจัดดูหม้อน้ำ รังผึ้งไง สวยครับ ไม่มีรอยเลยครับ สวยมาก อันนี้นะครับ เราถ่ายให้ดูก่อน ผมถ่ายให้ดูก่อนนะ ผมยังไม่ได้ service นะครับ ผมแจ้งก่อนยังไม่ได้ service เดี๋ยวมา service ใหญ่ให้นะครับ เก็บงานให้ เดี๋ยวกระจกเนี่ยไม่มีไม่มีกระจกข้างมา เดี๋ยวผมซื้อกระจกแต่งมาใส่ให้นะครับ ซ้ายขวา เบาะ เออ ไม่มีขาดเว้ยได้อยู่สวยสวย เบาะเดิมนะครับ หนังเดิมเลย ไม่มีขาดนะครับ มาดูไมล์วิ่งไปกี่โล มาลุ้นกัน สี่สี่หนึ่งสอง สี่พันสี่ร้อยสิบสองกิโล สมเหตุสมผลนะครับ รถ ปีสองพันแปดก็ใช้ได้ ลองติดเครื่องครับ นี่ N โอเค นี่เหรอครับรถเก่ามันนิ่มมากนะครับขับนิ่มแล้วก็เดี๋ยวผมลองทีเด็ดเลยเราต้องลองขับสี่นะครับว่าขับสี่มันใช้ได้หรือเปล่านะ ลองกดดูดิ มีไฟขึ้นนะแต่ผมไม่รู้ว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะนี่นี่นะกดขับสี่นะเดี๋ยวไปลองขึ้นบนเนินหินกันว่ามัน ล้อหน้ามันตะกุยป่ะถ้าล้อล้อหน้าตะกุยเนี่ยคือมันขับสี่ใช้ได้นะครับ โอ้นี่นะ เดี๋ยวลองดูครับว่าขับสี่ใช้ได้ป่ะนะ ใช้เกียร์โล นะ ไม่ สมบูรณ์ครับ สังเกตล้อหน้านะผมจะกดให้มันตะกุยนะครับ นะ อันนี้คือขับสี่ใช้ได้ปกตินะครับ อ่ะแล้วมาดูขับสองกัน ขับสองแล้วหน้ามันจะไม่กระตุยอ่าตะกุย อ่าอันนี้ขับสองนะล้อหน้าจะไม่ล้อหน้าจะไม่หมุนนะครับ อ่ะลองดูนะจะเหยียบให้ดูนะ นะ นะ นี่คือขับสองนะครับ โอเค ก็ถือว่าระบบทุกจุดนะครับใช้งานได้ปกติเลยสมบูรณ์แบบเดี๋ยวผมล้างคลีนเปลี่ยนถ่ายของเหลวสวิตให้แล้วจะมารีวิวให้ชมอีกทีนะครับราคานะครับผมจะเปิดอยู่ที่ประมาณ สองแสน กลางๆนะครับ สองสี่ สองห้า ประมาณนี้ใครสนใจก็รับซื้อแลกเปลี่ยนแลกเทิร์นทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกค่ายนะครับผมยินดีให้บริการถึงหน้าบ้านครับผมสวัสดีครับ คือเปิดเยอะไม่ได้บอกตรงนะท้ายสะบัดเลยอ่ะ <laughs> ไอ้เมื่อกี้เนี่ยผมกดกดอะท้ายปัดเลยฮะ วู้แรงว่ะ แรงมากครับคันนี้